สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับวันนี้นะครับเพจกล้องวงจรปิดไร้สายราคาถูกนะครับก็ออกมาแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้านะครับซึ่งพอดี ลูกค้านะครับเผลอไปเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วก็ทำให้กล้องเข้าไม่ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็คือ มีกล้องอยู่ทั้งหมดสามตัวนะครับแต่ทีนี้คือเราจะมาทำการแก้ไขปัญหานี้กันว่าเราต้องทำยังไงนะครับนี่คือกล้องตัวตัวที่หนึ่งนะครับที่เราเห็นนะครับตัวที่สองก็ นู่นครับ อ่าแล้วก็ตัวที่สามก็อยู่ตรง คอกวัวฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ครับว่าจะทำยังไงนะครับ ครับโอเคครับตอนนี้ก็เราต้องมาดู ก่อนว่านะครับตัว ที่ลูกค้าจะเปลี่ยนรหัสเนี่ยนะครับก็คือตัวนี้นะครับ อ่าอันดับแรกเลยนะครับให้เราได้ดำเนินการเช็คนะครับว่าไฟ ทำงานปกติไหมนะครับก็อย่างที่หลายๆคลิปที่ผมได้บอกท่านผู้ชมไปนะครับก็คือ ถอดตัวนี้ออกมานะครับ แน่นมาก ถอด อาจจะถอดสายตรงนี้ก็ได้นะครับ ถอดสาย นะครับแล้วเอาลงมานะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราเสียบไฟนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าไฟแดงตรงนี้เข้าก็แปลว่ากล้องก็ยังทำงานปกตินะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอ่าโอเคครับตอนนี้นะครับนี่เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไฟสีแดงๆตรง ตรงรูใส่ memory card ไหมครับตอนนี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับก็แปลว่ากล้องไม่ได้เสียนะครับยังทำงานปกตินะครับ
ระบบเริ่มต้นในการเริ่มต้น
อ่าโอเค นะครับกล้องไม่ได้เสียนะครับ ใช้งานได้ตามปกติ
จุดร้อนในการสร้าง จุดร้อนที่สร้างเสร็จสมบูรณ์
อ่าโอเค แปลว่าตอนนี้นะครับ แปลว่ากล้องเนี่ยมันทำการอ่ารีเซ็ตตัวของมันเองอัตโนมัติไปแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่จำ Wi-Fi ตัวที่เราได้ทำการจับไปละถ้าบอกว่ามันทำการจับ Wi-Fi เนี่ยมันจะบอกว่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จสมบูรณ์นะครับแต่ทีนี้บอกว่า ตัวของมันเนี่ยนะครับทำการ อ่าเขาเรียกว่าเซตค่าอะไรของมันทุกอย่างก่อนที่จะดำเนินการติดตั้งนะครับก็เสร็จสมบูรณ์ก็คือหมายถึงว่าพร้อมที่จะ รับการตั้งค่าแล้วนะครับแต่ตอนนี้มันบอกว่า อ่าตัว Wi-Fi นะครับมันยังไม่ได้จับนะครับแล้วมันบอกว่าพร้อมที่จะจับ Wi-Fi แล้วนะครับอันนี้ก็คือให้ท่านผู้ชม ลองสังเกตดูว่ากล้องมันพูดยังไงก่อนนะครับก่อนที่ดำเนินจะดำเนินการติดตั้งนะครับ ต่อไปก็ไปดำเนินการกดข้างหลังนะครับ กดข้างหลังตรงนี้ นะครับเผื่อท่านไหนมีปัญหาแล้วอยากทำเองนะครับ
เรียกคืนการตั้งค่าโรงงาน
อ่ากดแช่ไว้ประมาณ สามถึงห้า วินะครับมันก็จะบอกว่าเป็นการตั้งค่าโรงงานก็คือให้เรารีเซ็ตตัวกล้องอะไรทุกอย่างใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรหัสผ่านไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกอย่างนะครับ
กรุณาใช้เครื่องสแกนเส้นทางการเชื่อมต่อรหัส สองบี
อ่าต่อไปเดี๋ยวเราไปดูว่าวิธีการที่จะเชื่อมต่อทำยังไงนะครับ อ่าถ้าเราไม่ดำเนินการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับมันก็จะร้องหา Wi-Fi ตลอดนะครับ
กรุณาใช้กล้องสแกนเส้นทางการเชื่อมต่อรหัส
เนี่ย มันจะร้องแบบนี้แหละ
สองดี
ถ้าเราไม่เชื่อมตัวกล้องกับตัวอินเทอร์เน็ตบ้านหรือว่าอินเทอร์เน็ตที่เราทำเกินปล่อยเพื่อจะให้กล้องจับเนี่ยนะครับ มันก็จะร้องอยู่แบบนี้ตลอดนะครับ
กรุณาใช้กล้องสแกนเส้นทางการเชื่อมต่อรหัสสอง
อ่ะโอเคนะครับหลังจากที่เราได้ดำเนินการนะครับรีเซ็ตตัว กล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาที่ตัวโทรศัพท์ที่เราดำเนินการเชื่อมกับกล้องไว้นะครับ นี่ของเครื่องของลูกค้านะครับ อาจจะสะท้อนนิดนึง อ่าเราก็มาที่ตรงนี้ อ่าเสร็จแล้วเรามาดูว่ารหัสกล้องตัวไหนที่มันออฟไลน์นะครับ ก็คือตัวนี้ใช้งานได้ ตัวนี้ใช้งานได้ ตัวนี้ออฟไลน์ก็แปลว่าตัวนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะไปที่ตัวตั้งค่านะครับ ตั้งค่าแล้วก็ไปที่ Wi-Fi นะครับ เปิด Wi-Fi อ่าทีนี้นะครับมันจะมีรหัสกล้องให้มานะครับ ก็จะมีตัว เก้าห้าสาม นะครับ ก็กดเชื่อมต่อ อ่าเมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับ เราก็จะกลับไปที่ตัวกล้องเหมือนเดิม
กรุณาใช้กล้องสแกนเส้นทางการเชื่อมต่อรหัส
แอปกล้องนะครับ
สอง ดี
อ่ามาดูที่ตัว ห้าสาม ก็คือตัวนี้ อ่าตัวสุดท้าย ปั๊บนะครับ รหัสผ่านนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มากับตัวกล้องเลยก็ได้ หรือว่าจะตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ทางลูกค้าตั้งรหัสโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับทางทางลูกค้านะครับ ก็ได้ใส่รหัสกล้องไปแล้ว แล้วก็กล้องตอนนี้กล้องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
กรุณาใช้กล้องสแกนเส้นทางการเชื่อมต่อรหัส
อ่าแล้วก็หมุน
สอง ดี
กล้องดูก่อนนะครับ ว่ามันยังใช้งานได้ตามปกติไหมนะครับ อ่าหมุนได้นะครับ หมุนได้ นี่ อ่าก้มเงยได้ตามปกตินะครับ อ่านะครับ อาจจะรีเลย์นิดนึงนะครับรีเลย์นิดนึง อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เรา เชื่อมต่อกับกล้องได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่ หน้าแรกของกล้องนะครับ แล้วทำการ
กรุณาใช้กล้องสแกนเส้นทางการเชื่อมต่อรหัส
มาเช็ค นะครับ
สอง ดี
ว่าตอนนี้เรายังเรายังจับสัญญาณตัว เอ็ม วี อยู่ไหมนะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้ากล้องใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่ตัวจุดสามจุดข้างหลัง นะครับ ตรงนี้นะครับ จุดสามจุดตรงนี้อ่า ปึ๊บ ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ก็กลับมาที่เปลี่ยนอินเทอร์เน็ตอุปกรณ์ นะครับ แล้วมาที่สถานี Wi-Fi นะครับ มาที่ตรงนี้ อ่าเสร็จแล้วนะครับ กล้องมันก็จะค้นหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เราปล่อยไว้นะครับ ที่เป็นอ่าเซตออนไลน์ไซส์ M ที่ผมได้นำมาปล่อยไว้ให้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวนะผมขอถามรหัสผ่านกับลูกค้าก่อน อ่าโอเคครับนะครับ หลังจากที่ทางลูกค้านะครับได้ใส่ตัวรหัสผ่านที่ลูกค้าได้ตั้งเองขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ อ่าให้ดำเนินการนะครับ
กรุณาใช้เครื่องสแกนเส้นทางการเชื่อมต่อรหัสสอง
ตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งโดยการเปิดที่ดวงตานะครับแต่นี่ก็คือไม่ต้องเปิดนะครับ เพราะว่าเป็นสิทธิของลูกค้านะครับขออนุญาตปิดนะครับ ก็บันทึก
การเชื่อมต่อ Wi-Fi
อ่า เห็นไหมกล้องมันก็จะบอกว่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ทีนี้ก็ต้องรออีกรอบหนึ่งจนกว่า กล้องบอกว่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จสมบูรณ์แล้วก็สามารถดูได้ตามปกตินะครับ
การเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จสมบูรณ์
นะเห็นปะ
ที่สิบ
อ่าอ่ะโอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็พาทุกท่านนะครับ ออกมาแก้ไขปัญหาเรื่องของกล้องออฟไลน์นะครับ ซึ่งลูกค้าก็ได้เผลอนะครับ ไปเปลี่ยนรหัสเองนะครับ แล้วจำรหัสผ่านไม่ได้นะครับ หรือว่าเข้าใจผิดนะครับว่าเราจะสามารถดึงอินเทอร์เน็ตจากตัวกล้องไปเปิดเพลง หรือว่าไปใช้กับการเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ก็เลยทำให้ไปเปลี่ยนรหัสตรงเขาเชื่อว่าเป็น ชื่อกล้องหรือว่าเป็นตัวรหัสที่จะเข้ากล้องนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวนั้นมันไม่สามารถที่จะเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ นอกจากว่า เราจะไปเชื่อมต่อกับตัวเราเตอร์โดยตรงที่เรามาปล่อยให้นะครับ ถึงจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้เนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับเพจกล้องวงจรปิดไร้สายราคาถูกนะครับ ก็ขอพาทุกท่านมาดูวิธีการแก้ไขปัญหาแบบ ง่ายๆนะครับ หรือว่า อย่างที่ผมได้กล่าวไปตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ ว่าเป็นยังไง แล้วก็มีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ